สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชรงค์ชงแก้วชื่อน้องนายอายุสี่ปี เอ่อ
จะมาอะไร
จะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆดูเจ้เราทำนะเจ้เราทำนะอากาขา ขา แล้วก็คอ อาคานิ้ว งอ อางาจาอาจา สอ อาถา
ชอลูก
สา
ชอ
ชา อาชา
เออ
มา
ซอ
ซา อาซา ตา อาตาทาอาทานา อานา ปา อาปา ฝา
ผอ
ผา อาผา พอ
ฝอ
ฝา อาฝา มา อา มายา อายา ลา อาลา ลา อาลา วา อาวาสา อาสาหา อาหา เจ้เราทำนะเจ้เราทำนะ